มาดูครับแนวทางการต่อสู้ของพวกทีมเขากระโดงเนี่ยนะว่าเขาจะต่อสู้คดีกันอย่างไร หลังจากที่การรถไฟแห่งประเทศไทยเนี่ยนะครับโดยที่ผมผลักดันให้ไปฟ้องรายแปลงให้ไปฟ้องเจ้าใหญ่ ๆ ที่จังหวัดบุรีรัมย์ วันนี้ขึ้นศาลนัดแรกครับเป็นนัดชี้สองสถานเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ ที่การรถไฟแห่งประเทศไทยไปฟ้อง คนที่นามสกุลดังที่จังหวัดบุรีรัมย์ ผมอธิบายแบบนี้บางคนไม่เข้าใจ บางคนบอกเมื่อศาลฎีกาตัดสินแล้วศาลอุทธรภาค 3 คดีถึงที่สุดแล้วทำไมต้องฟ้องใหม่ เหตุผลที่ฟ้องใหม่ก็คือเขาอ้างว่าเขาไม่เคยมีคำพิพากษาของศาลมาฟ้องเขามาขับไล่เขาที่ผ่านมาเป็นเรื่องของชาวบ้านคนแค่ 40 คน ส่วนใหญ่ไม่เคยเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม ผมก็เลยบอกเอาไม่เป็นไรขอกันกินมากกว่านั้น การรถไฟต้องมาฟ้องเจ้าใหญ่ๆเนี่ยฟ้อง คนใหญ่คนโตการเมืองขั้วการเมืองในบุรีรัมย์นะครับและท้ายที่สุดเขามาฟ้อง และวันนี้ขึ้นศาลครั้งแรก แล้ว อยากรู้ไหมว่าเขาจะสู้คดีอย่างไร เขาจะต่อสู้คดีว่า เขาเนี่ยจะบินไปอังกฤษ หมายถึงทีมทนายของเขากระโดงจะบินไปที่ประเทศอังกฤษ ไปตามหาเซอร์อะไรสักอย่างเนี่ยจำชื่อไม่ได้เซอร์อะไรสักอย่างเนี่ยนะครับ ซึ่งคนคนนี้เป็นคนที่ทำแผนที่ของการรถไฟ และถามว่าเซอร์เนี่ยอายุเท่าไหร่ ซึ่งถ้าแกมีชีวิตอยู่ก็ 200 กว่าปีแล้วมั้งครับ คือตุยไปนานแล้วครับ แกมีชีวิตอยู่ในช่วงสมัยร9ร5ร6ร7แล้วไปทำอะไรไปหาหลุมศพเขาเหรอตอนแรกพอได้ยินว่าเซอร์เนี่ย ผมนึกว่าไปหาเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันไปติดต่อให้มาคุมทีมฟุตบอลที่บุรีรัมย์ <laughs> ไปหาเซอร์คนนี้คนที่ทำแผนที่เมื่อแกไม่อยู่จะไปอะไรครับ ไปถามเอากับหลุมศพแกเหรอ บอกว่าจะไปหาญาติ ไปถามญาติ ญาติก็คงเป็นญาติรุ่นไหนอะรุ่นหลานเหลนลือ เท่าไหร่อะแกเสียไป100 กว่าปี ถูกไหมครับ ก็ไม่รู้ว่าทีมทนายเนี่ยนะครับ ไปคิดแผนการนี้มาจากไหนอย่างไรไปดูซีรีส์หรือว่าไปหา ดูในพงศาวดารที่ไหนอย่างไร <laughs> อันนี้ไม่รู้นะครับ คือจะไปหาคนที่บอกว่าไปมาทำแผนที่ นะ แล้วก็คนที่ทำแผนที่ตุยไปแล้ว100 กว่าปี แล้วก็มันจะมีประโยชน์อะไรในเมื่อวันนี้หลักฐานชัดเจนที่สุด แต่ไม่เป็นไรเนี่ยนะครับ อยากจะสู้ก็ไม่รู้หวังผลอย่างไรหวังผลจะยื้อคดีหรือว่าหวังผลที่จะเอาชนะ ค้าคานแบบให้ขาดเลยนะ จะไปเอาคนที่ตุยไปแล้ว100 กว่าปีมาเป็นพยาน <laughs> จะเอาหลักฐานส่วนนั้นเนี่ยนะเอาละนะครับว่ากันต่อไปก็ผมก็ตามติดคดีนี้อย่างต่อเนื่องให้ถึงที่สุดนะครับ